สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ channel ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มากินฝากพี่ตอนน้องครับ นี่ครับ แหนมครับ ไอ้บ่แหนมส้มครับ ส้มปลา โฟกัสอยู่บ่น้อ พริกดิบครับ ปลาส้มทอดสุกก็ได้ครับผม แล้วก็ผักเฮาก็บ่หลายปานใดครับ มาครับ บ่เว้าหลาย แซ่บๆ นำกันโลดครับ อยู่หอพักคือเก่า <laughs> หอพักคือเก่าพี่น้องเอ้ย มา ช่วงนี้บ่กินข้าวหลายแล้วครับ 5 บาท <laughs> ก็เดี๋ยว มาเลยครับ แล้วก็แจ่วเพี้ยครับ นี่พี่น้อง อยากเห็นบ่เห็นเนาะ จัดโลด โตอีกเข้าไป แซ่บๆ นำกันครับ อื้อหือ หอมแขก ขึ้นจมูก กินข้าวนำกันครับเด้อครับ <laughs> หอมแดงหอมแขกครับ แพ็คไว้ครับ แซ่บ <laughs> อื้อหือ ขึ้นดังครับ หอมแขก อื้อหือ <laughs> ข้าวหมดแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ